สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่น SR400 SR250 หรือว่า SR150 ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา มีกระแสข่าวปล่อยออกมาว่า Yamaha จะเลิกผลิต SR400 ซึ่งผมยืนยันมาเสมอครับว่า SR400 นั้นจะยังคงผลิตต่อไป และวันนี้ทุกอย่างก็เป็นความจริง Yamaha ไม่ได้มีการเลิกผลิต SR400 แต่ประการใด ยังคงผลิตอย่างต่อเนื่องของปี 2018 ก็มีจำหน่ายเช่นกันในญี่ปุ่น อย่างไรก็ดีครับ Yamaha มีแผนจะปรับปรุงครั้งใหญ่ SR400 ซึ่งต้องมาดูกันต่อไปว่าที่งาน Intermot เยอรมนีหรือว่างาน EICMA Show อิตาลีในช่วงปลายปีนี้ SR400 รุ่นใหม่ของปี 2019 ซึ่งอาจเป็นการฉลองครบรอบ 40 ปีของ SR400 ก็เป็นได้ จะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ใหญ่แค่ไหน รูปโฉมดีไซน์จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เครื่องยนต์จะมีการปรับปรุงอย่างไร จะมีการติดตั้งมอเตอร์สตาร์ทเข้าไปด้วยหรือไม่ นี่คือคำถามที่หลายคนสอบถามกันเข้ามา มาลุ้นกันดูครับ ในงาน Intermot ช่วงเดือนตุลาคม และงาน EICMA Show เดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึง จะมีการปรับโฉมดีไซน์ SR400 หรือไม่อย่างไร อีกไม่นานเกินรอ คงได้ทราบกัน SR400 เปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยของเราในงานมอเตอร์โชว์ 2014 ช่วงปลายเดือนมีนาคม พ.ศ. 2557 ที่ผ่านมา นับถึงวันนี้เป็นเวลา 4 ปีเศษ โดยเปิดราคาครั้งแรกอยู่ที่ 265,000 บาท ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ 275,000 บาท มีแฟนๆ SR400 สอบถามเข้ามาว่า มีโอกาสหรือไม่ที่ SR400 จะมาผลิตที่เมืองไทยของเรา เพื่อปรับราคาให้ถูกลง ต้องบอกเลยครับว่าเป็นไปได้ยาก เนื่องจากที่ผ่านมามีการร้องขอนะครับให้มาผลิต SR400 ที่เมืองไทยของเรา แต่ญี่ปุ่นนั้นไม่ยอมครับ เนื่องจากว่า SR400 เป็นสัญลักษณ์ของ Yamaha มันคือโมเดลเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่เป็นประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นที่มีการผลิตที่ยาวนานที่สุดถึง 40 ปี อย่างไรก็ดี Yamaha เมืองไทยของเราได้มีแนวคิดในการพัฒนาสปอร์ตคลาสสิกขนาด 150 หรือไม่ก็ 250 cc ในเมืองไทย อาจจะเป็น SR150 หรือว่า SR250 ก็เป็นได้ ต้องบอกเลยครับว่าติดตามกระแสข่าวกันต่อไป แผนการเปิดตัวในปีนี้จะยังคงไม่เกิดขึ้น เพราะว่าแผนของตัว SR150 หรือว่า SR250 นั้นจะอยู่ในช่วงของปีหน้าก็คือปี 2562 จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ในแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วไม่มีหม้อน้ำ เน้นแรงบิดในรอบต้นและรอบปานกลาง ถ้าถามว่าระหว่าง SR150 และ SR250 รุ่นไหนจะมีโอกาสแจ้งเกิดก่อนกัน ต้องบอกเลยครับว่า SR150 นั้นมีโอกาสมากกว่า เนื่องจากว่ามีราคาที่ไม่แพงเกินไป ทุกคนสามารถจับต้องได้ อย่างเช่นเจ้า Resonator 125 คันนี้ เปิดตัวครั้งแรกนะครับในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2015 และนำมาโชว์ต่อเนื่องในงานโอซาก้ามอเตอร์ไซเคิลโชว์ 2016 ก็อาจจะเป็นต้นแบบของเจ้า SR150 ในเมืองไทยของเรา และในขณะที่ SR150 กำลังเดินหน้าพัฒนาอยู่ในขณะนี้ ก็ปรากฏว่าคาวาซากิในอินโดนีเซีย ได้มีการเปิดตัว W175 และมาเปิดตัวในเมืองไทยของเราในช่วงงาน Motor Expo 2017 ปลายปีที่ผ่านมา ด้วยราคาค่าตัว 83,000 บาท และ 86,000 บาทสำหรับรุ่น SE ผลก็คือยอดจองถล่มทลายอันดับหนึ่งของบูธคาวาซากิในช่วงปลายปีที่ผ่านมานั่นเอง แม้ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นมากมายกับตัวรถ แต่ว่าขณะนี้ทุกอย่างก็กำลังแก้ไขไปด้วยดี ก็ไม่แน่ว่า Yamaha SR150 อาจมีการโยกฐานการผลิตไปอยู่ที่อินโดนีเซีย เพื่อต่อสู้กับ W175 ที่นั่น แม้ว่าโปรเจกต์นี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์ของคนไทยก็ตาม แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงฐานผลิตนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ อยู่ที่ว่าผลิตออกมาแล้วจะมีคุณภาพได้ดีเพียงใด ไม่ใช่เหมือนกับ W175 จากคาวาซากิที่อินโดนีเซีย ปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งถ้าหากว่า Yamaha สามารถควบคุมคุณภาพในการผลิตและประกอบได้ ก็เชื่อว่าเจ้า SR150 จะเป็นที่ยอมรับของคนไทย ถ้าเปรียบเทียบราคากับ W175 ที่วางไว้ 83,000 บาทนั้น เชื่อได้เลยว่า SR150 จะมีราคาที่ถูกกว่าแน่นอน อาจจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าถึง 80,000 บาท อยู่ที่ว่าจะมีดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลัง หรือมีเพียงดิสเบรกหน้าเพียงอย่างเดียว รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Single Cradle Frame หรือว่า Double Cradle Frame ซึ่งจะมีต้นทุนการผลิตที่แตกต่างกัน ลุ้นอย่างเดียวครับว่าอย่าให้ราคานั้นแพงจนเกินไป รุ่นที่ผมอยากเห็นเป็นอย่างมากก็คือรุ่น SR 250 ที่มีรูปโฉมดีไซน์เหมือนกันกับ SR 400 ทุกกระเบียดนิ้ว แตกต่างกันที่ CC เท่านั้นน่าเสียดายว่าคงเป็นไปได้ยาก มาลุ้นกันที่ SR 150 กับราคาที่จับต้องได้กันดีกว่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่ากำหนดการเปิดตัวจะอยู่ช่วงปีหน้าอย่างแน่นอนครับ